สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาสอนในวิชาการงานอาชีพนะคะ หน่วยที่ เรื่องเกี่ยวกับงานบ้านนะคะ ในเนื้อหาเราก็เคยเรียนกันมาแล้วเนาะ เกี่ยวกับการดูแลรักษาของใช้ส่วนตัว การจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้นะคะ มารยาทในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น และเนื้อหาสุดท้ายก็คือการใช้พลังงานนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาทบทวนเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากทบทวนเสร็จก็จะมีแบบทดสอบให้ทำเหมือนเดิมนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจฟังคลิปจนจบนะคะ ในเรื่องของการดูแลรักษาของใช้ส่วนตัวเนาะ ของใช้ส่วนตัวเนี่ยก็ได้แก่อะไรบ้างนะคะ แปรงสีฟัน ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้า เสื้อผ้า ถุงเท้า รองเท้านะคะ เครื่องสำอางต่างๆเนาะ อาจจะเป็นหวี เป็นลิป เป็นแป้งของเราเนาะ แล้วก็เครื่องนอนนะคะ หมอน ผ้าห่ม ผ้าปูที่นอนใช่ไหมคะ แก้วน้ำ อุปกรณ์ต่างๆในการรับประทานอาหารนะคะ ก็คือของใช้ส่วนตัวหมดเลยนะคะ ทีนี้นักเรียนควรจะรู้จักวิธีการทำความสะอาดของใช้นะคะ และก็การรักษาให้ ของใช้ส่วนตัวเราเนี่ยสามารถใช้งานได้ในระยะยาวนะคะ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีวิธีการดูแลรักษาที่แตกต่างกันเนาะ เพราะว่าวัสดุอะไรต่างๆก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพื่ออะไร เพื่อ เราจะได้ไม่ต้องซื้อบ่อยๆ อย่างเช่นแปรงสีฟัน ถ้าเรารู้จักรักษาดูแลเราก็ ไม่ต้องซื้อบ่อย แต่ว่าเราก็ควรเปลี่ยนตามระยะเวลาการใช้งานนะคะ อันดับแรกเลยอุปกรณ์ทำความสะอาดฟันและช่องปากของเราก็คือแปรงฟันนั่นเอง เนาะ เราก็ต้องหลังจากแปรงฟันเสร็จเนี่ยควรสะบัดสะบัดล้างให้สะอาดเนาะ ให้มันแห้งให้ไวที่สุด เพื่อจะได้ไม่เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคนะคะ วิธีดูแลรักษาเรามาดูกันเลยนะคะ 1. ล้างให้สะอาดหลังใช้งานทุกครั้ง 2. ไม่ควรใช้หรือเก็บแปรงสีฟันร่วมกับผู้อื่นนะคะ ควรแยกเนาะ 3. นะคะ เปลี่ยนแปรงสีฟันใหม่เมื่อขนแปรงบาน เราสังเกตง่ายๆเลยก็คือเวลาแปรงสีฟันเราบานเนี่ยควรเปลี่ยนได้แล้วนะคะ ต่อไปเป็น เกี่ยวกับเสื้อผ้าเนาะ ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้า เสื้อผ้าถุงเท้าต่างๆนะคะ หลังใช้แล้วเนี่ยควรผึ่งแดดให้แห้งเนาะและซักนะคะ อย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้ง เนาะ ไม่ควรใช้ซ้ำนะลูกนะควรซักด้วยนะคะ หลังจากใช้แล้วเนี่ยเราก็ควรทำความสะอาดเนาะ ซักนั่นเองนะคะซักให้สะอาดผึ่งแดดให้แห้งเนาะถ้าไม่แห้งมันจะเกิดกลิ่นอับใช่ไหมคะ พอเกิดกลิ่นอับเนี่ยไม่แห้งเนี่ยทับถมกันไว้เนี่ยก็จะทำให้เสื้อผ้าหรือว่า อุปกรณ์เกี่ยวกับผ้าของเราเนี่ย ขึ้นราได้นะคะลูก เนาะหลังจากตากแห้งอะไรหมดแล้วเราก็ควรนำมาพับ หรือรีดให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็จัดเก็บ นะคะจัดเก็บแยกประเภทเนาะเสื้อก็เอาไว้กับเสื้อกางเกงเอาไว้กับกางเกงนะคะเพื่อจะสะดวกในการหยิบใช้งานเนาะแล้วก็ควรเก็บไว้ในตู้นะคะเห็นไหมตู้เสื้อผ้าลิ้นชักหรือกล่องที่มีฝาปิดเนาะเพื่อจะได้ป้องกันฝุ่นละอองนั่นเองนะคะทีนี้เมื่อเรา ไปโรงเรียนทุกวันเนี่ยมันก็ต้องมีบ้างใช่ไหมคะรอยปากการอยเปื้อนเนาะ ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องแบบรอทีเดียวเสาร์อาทิตย์ค่อยซัก ได้มาแบบเย็นนี้รีบกลับเอามาแช่น้ำเนาะแล้วก็เอาน้ำยาป้ายไว้นะคะ น้ำยาป้ายไว้สักหนึ่งคืนอีกวันก็ขยี้ขยี้ขยี้เนาะเพื่อจะได้ขจัดรอยเปื้อนเนาะรอยเปื้อนก็จะได้ไม่ฝังลึกนะคะผ้าก็จะสะอาดสดใสเหมือนเดิมเนาะส่วนเสื้อผ้าที่ชำรุดนะคะเราก็ซ่อมแซมซะอย่างเช่น ตะเข็บเสื้อผ้าขาดผ้าเป็นรูกระดุมหลุดตะขอหลุดก็ซ่อมแซมก่อนจะนำไปซักด้วยนะคะ ในส่วนของรองเท้านะคะสิ่งที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ก็จะเป็นรองเท้าที่ใช้ในบ้านเนาะรองเท้านักเรียนนะคะรองเท้าผ้าใบเนาะหรือว่ารองเท้าที่เวลาไปเที่ยวรองเท้าแฟชั่นต่างๆนะคะ ก็หลังจากที่เราใช้งานแล้วเนี่ยเราก็ควรดูแลรักษาโดยการเคาะดินหรือฝุ่นออกจากรองเท้าก่อนเนาะก่อนเอาไปเก็บในชั้นวาง เนาะส่วนรองเท้าถ้ามันเริ่มเปื้อนแล้วนะคะเราก็ทำความสะอาดซะอย่างรองเท้านักเรียนเราเนี่ยอาจจะซักไม่ได้ใช่ไหมเราก็เช็ดนะคะเอาผ้าเช็ดลูกเช็ดหรือว่าขัดขัดส่วนที่มันไม่เปียกเนาะถึงเปียกแล้วเราก็ต้องไปตากให้แห้งเพราะมันเป็นรองเท้าหนังใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็เอากีวีนะคะสีดำๆขัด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 มันจะได้เงางามเนาะสวยงามสะอาด ส่วนรองเท้าผ้าใบทำยังไงรองเท้าผ้าใบก็นำไปซักได้เลยค่ะขัดให้สะอาดเนาะแล้วก็ตากให้แห้งนะคะ การเก็บรองเท้าก็เหมือนกันเนาะควรเก็บในตู้เนาะมีตู้หรือว่ามีฝาปิดให้เรียบร้อยจะได้ ไม่มีฝุ่นละอองเกาะเนาะอย่างเช่นแบบ รองเท้าคู่นี้เราไม่ค่อยได้ใส่อาจจะใส่ในช่วงที่แบบไปเที่ยวไปอะไรอย่างนี้แล้วก็เก็บไว้ก่อนนะคะจะได้ใช้นานๆนะคะ แล้ว รองเท้าเนี่ยสำคัญอยู่นะคะลูก ก็คืออย่างน้อยเนี่ย อย่างน้อยๆเลย ถ้ามันยังไม่เปื้อนเนาะสัก2สัปดาห์หรือ3สัปดาห์เนาะเราก็ควรซักมันครั้งหนึ่งเนาะ เพราะว่า กลิ่นเท้าเราเนาะมันอยู่ในรองเท้ามันทำให้แบบเหม็นอับเหม็นชื้นนะคะทำให้เมื่อเราใส่ไปบ่อยๆเนี่ยมันจะพาให้เท้าเราเหม็นได้นะคะ ต่อไปเป็นหวีหรือเครื่องสำอางเนาะหวีนี่สำคัญนะคะนักเรียน เราไม่ควรใช้หวีร่วมกับใครเลยหวีเนี่ยควรจะเป็นของใช้ส่วนตัวที่แบบคนนึงมีอยู่1ชิ้นเนาะ ก็คือโรคติดต่อทางผิวหนังทางเส้นผมเนี่ย ในเรื่องของเหาเชื้อรารังแคเนาะมันอาจจะติดต่อกันได้เพราะฉะนั้น หวีเนี่ยเมื่อเราหวีไปแล้วสังเกตนะคะนักเรียนในซอกหวีของเราเนี่ยจะมีสีดำๆ นะคะก็คือมันก็แบบเอาสิ่งสกปรกออกจากให้จะออกจากผมเรานั่นแหละเนาะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องขัดด้วยนะคะไม่ใช่ว่าปล่อยให้มันแบบดำอยู่อย่างนั้นเนาะนักเรียนก็ต้องขัดให้สะอาดเนาะแล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะแล้วก็ค่อยเอามาใช้เนาะเวลาใช้ครั้งต่อไปมันก็จะได้ไม่มีสิ่งสกปรกที่ติดตรงหวีเนี่ย มาติดที่บนหัวเราอีกแล้วเนาะ ในส่วนของเครื่องนอนนะคะก็คือหมอนผ้าห่มมุ้งผ้าปูที่นอนนะคะ อันดับแรกเลยนะคะควรซักเนาะอย่างน้อยเดือนละ2ครั้งลูก ก็คือ2อาทิตย์ซักครั้งหนึ่งเนาะซักผ้าห่มซักผ้าปูที่นอนนะคะที่บางทีอาจจะเป็นคราบน้ำลายบ้างคราบ สกปรกจากที่เราเหยียบขึ้นมาบนที่นอนบ้างนะคะ เราก็ควรซักให้สะอาดแล้วก็หมอนเนี่ยเอามาตากแดดเนาะผึ่งแดดไว้นะคะ มีข้อแนะนำค่ะนักเรียนเมื่อตากแดดแล้วเนาะหาไม้ลูก มาทุบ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 นะคะให้ฝุ่นมันออกเนาะให้อะไรที่มันเนี่ยตื่นเขาเรียกว่าอะไรไรนะคะเขาเรียกว่าไรที่มันอยู่ในพวก หมอนพวกที่นอนเนี่ยค่ะไรฝุ่นเนาะแล้วก็ ทุบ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 แล้วก็ตากแดดไว้นะคะ ก็ทำแบบนี้เดือนละ2ครั้งเนาะตากแดดให้มันโดนแดดจัดๆสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะช่วยให้เราเนี่ย มีสุขอนามัยที่ดีแล้วนะคะก็จะช่วยในเรื่องของโรคภูมิแพ้ใช่ไหม การที่รักษาความสะอาดไม่มีฝุ่นไม่มีไรอะไรเงี้ย จะช่วยในเรื่องของโรคภูมิแพ้นะคะหมอนผ้าห่มเนาะซักตากแดดให้แห้งมาใช้นะคะจะได้สุขภาพอนามัยที่ดีเนาะ ต่อไปแก้วน้ำหรือเครื่องใช้ต่างๆช้อนส้อมด้วยนะคะรวมไปถึงช้อนส้อมด้วยหลังใช้แล้วก็ควรล้างให้สะอาดด้วยน้ำยาล้างจานเนาะแล้วก็ตากให้แห้งนะคะตากให้แห้งก่อนจะนำมาใช้ในครั้งต่อไปแต่ว่าถ้ามันยังไม่แห้งเนี่ยแล้วเราอยากจะใช้แล้วเนี่ยก็หาผ้าสะอาดมาเช็ดก่อนนะคะ ในส่วนของการจัดเก็บของใช้นะคะ สิ่งของเครื่องใช้ เช่นเสื้อผ้าโต๊ะเขียนหนังสือกระเป๋านักเรียน เราควรจัดให้เป็นหมวดหมู่ลูกเพื่อให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย และก็สะดวกต่อการหยิบใช้งาน หรือเวลาเราหาอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้หาได้ง่ายนะคะ นี่ตารางค่ะ ตารางนี้ก็คือวิธีการทำนั่นแหละเนาะ เพื่อจะให้เราเนี่ยเป็นระเบียบ นะคะ อันดับแรก การวางแผนการทำงานลูก วางแผนการทำงานก็คือกำหนดเป้าหมายในการทำงานเนาะ แล้วก็กำหนดขั้นตอนนะคะ ข้อ 2 เราก็ปฏิบัติตามแผนที่เราวางไว้ เนาะ ปฏิบัติตามแผนเสร็จในข้อที่ 3 เราก็มาประเมินผลการทำงานลูก ว่าที่เราทำเนี่ย เป็นยังไงดีไหม หรือมีข้อบกพร่องตรงไหนก็จะต้องแก้ไขให้มันดีขึ้นนั่นเองนะคะ ในส่วนของการจัดตู้เสื้อผ้านะคะ เราก็ควรจัดให้เป็นหมวดหมู่เนาะ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนักเรียนดูในภาพนะคะ ตู้เสื้อผ้าเนาะ อันดับแรกเราก็วางแผนก่อนว่าเราจะเอา เสื้อที่เป็นไม้แขวนแขวนตรงไหน เห็นไหมเสื้ออยู่กับเสื้อกางเกงอยู่กับกางเกงใช่ไหมคะ ต่อไปเสื้อที่พับ เห็นไหมคะ เสื้อที่พับเอาใส่ตรงไหน กางเกงที่พับเอาไว้ตรงไหนเนาะ ตามความเชื่อโบราณแล้วนะคะ เราจะเอากางเกงไว้ชั้นล่างสุดเนาะ หรือว่าถุงเท้ารองเท้าเอาไว้ข้างล่างนะคะ ที่เป็นชุดชั้นในเนาะ ก็รองลงมาก็เป็นกางเกง บนสุดก็ควรจะเป็นเสื้อนะคะ ทีนี้เมื่อเรากำหนดเป้าหมายหรือวางแผนไว้แล้วเนี่ย เราก็ปฏิบัติตามแผนที่เราวางไว้ ภาพที่ออกมาก็จะเป็นภาพนี้เลย แล้วเราก็มาดูว่า สวยงามหรือยัง หรือต้องแก้ไขตรงไหนอีกไหมนะคะ ก็คือการประเมินผลการทำงานนั่นเองนะคะ ตามที่คุณครูพูดไปเมื่อกี้เลยเนาะ ต่อไปในเรื่องของการจัดโต๊ะเขียนหนังสือนะคะ เราก็ต้องจัด ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ เพื่อให้หยิบใช้งานได้สะดวกนะคะ ก็มีกระบวนการดังนี้เนาะ ก็วางแผนเหมือนกันค่ะว่าเราจะเอาอุปกรณ์เครื่องเขียนวางตรงไหน นะคะ หนังสือวางตรงไหนเนาะ สีวางตรงไหน เสร็จแล้วเราก็ปฏิบัติตามที่เราวางไว้เลย แล้วเราก็มานั่งดูว่ามันเรียบร้อยดีหรือยัง มันสะดวกต่อการใช้งานหรือเปล่านะคะ เนาะ นักเรียนก็ควรมีมุมทำงานอยู่ที่บ้านของเรานะคะ ควรมีอยู่หนึ่งมุม ยิ่งช่วงนี้เราเรียนออนไลน์เนาะ เราก็ต้องมีมุมหนังสือมุมเอาไว้นั่งเรียนนะคะ เพื่อจะได้ไม่มีใครรบกวนด้วยนะคะ แสงสว่างก็ควรจะเพียงพอด้วยนะคะ ในส่วนของการจัดกระเป๋านักเรียนเนาะนักเรียนก็ควรจัดให้เป็นระเบียบ เนาะไม่ใช่ว่าได้อะไรมาก็ยัดใส่ยัดใส่นะคะในกระเป๋าเราก็มีหลายช่องใช่ไหมคะก็ให้นักเรียนเก็บงานไว้ช่องนี้ กระเป๋าดินสอเก็บไว้ช่องนี้อย่างนี้เนาะ ในเรื่องของมารยาทในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะคะ ทุกๆวันเนี่ยเราก็จะต้องอยู่มีผู้คนที่มาเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันของพวกเราเนาะอย่างทุกวันนี้ก็อาจจะเป็นสมาชิกในครอบครัวนะคะเวลาไปโรงเรียนก็จะเป็นครูและเพื่อนๆนะคะดังนั้นถ้าเราอยากอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมอย่างมีความสุขเนี่ยเราก็ควรรู้จักมารยาทในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นด้วยนะคะ มารยาทในการต้อนรับบิดามารดาหรือผู้ปกครองนะคะเวลา บิดามารดาหรือผู้ปกครองเนี่ย ไปทำงานมาแล้วเนาะกลับมาบ้านเนาะ กลับมาจากที่ทำงานเนี่ยหนึ่งเลยเนี่ยเราควรวิ่งเข้าไปช่วยยกของเลยค่ะลูก ช่วยยกของเอามาเก็บให้เรียบร้อยแล้วก็ถามก่อนก็ได้ อยากกินน้ำไหมคะเดี๋ยวหนูเอาน้ำให้อยากกินน้ำไหมครับผมเอาน้ำให้นะคะเพื่อให้ท่านเนี่ยรู้สึกชื่นใจเนาะให้หายเหนื่อยจากที่ออกไปทำงานมานะคะหนึ่งก็หาน้ำหา อะไรให้ผู้ปกครองรับประทานเนาะ หรือว่าแค่ถามเนี่ยผู้ปกครองก็ชื่นใจแล้วนะลูกนะว่าเหนื่อยไหมคะอยากกินน้ำไหมคะเหนื่อยไหมครับอยากกินน้ำไหมครับนะคะ เวลาผู้ปกครองไม่สบายเนาะก็ดูแลท่านนะคะช่วยอะไรเท่าที่ช่วยได้เนาะเช่น ช่วยหยิบยาให้เนาะช่วยหยิบน้ำให้นะคะ ก็แบ่งเบาเนาะในส่วนที่3เป็นการแบ่งเบาภาระผู้ปกครองนะคะก็คือช่วยเหลืองานบ้านลูกอย่างเช่นกินข้าวเสร็จช่วยล้างจานช่วยทำกับข้าวเนาะช่วยกวาดบ้านถูบ้านช่วยทำอะไรก็ได้ที่เราพอจะทำได้นะคะ ต่อไปเป็นมารยาทในการใช้ห้องเรียนลูกเราอยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่เยอะนะคะอยู่กันหลายคนเลยไม่ได้อยู่กัน 4-5 คนเหมือนในครอบครัวเนาะมาโรงเรียนเราอยู่ในห้องเราอยู่กับเพื่อนอีกตั้ง20กว่าคนกับคุณครูอีกนะคะพอเวลาไปกินข้าวเราก็อยู่กับเพื่อนร่วมชั้นชั้นอื่นอยู่กับพี่ป.5 อยู่กับน้องป.3 นะคะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีมารยาทเนาะในการใช้อุปกรณ์หรือใช้สถานที่นะคะหนึ่งเลยนะคะนักเรียนเข้าเรียนตรงเวลานักเรียนทุกคนทำอยู่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ 2ไม่นอนหลับในห้องเรียนโอ้ครูเคยเห็นข้อนี้นะมีคนทำอยู่เนาะถือว่าที่คุณครูไม่เคยว่าอะไรเนี่ยก็คือ อยากให้นักเรียนเนี่ยลองคิดดูนะคะพิจารณาดูว่ามันเหมาะสมหรือเปล่า เหมาะสมไหมนะคะในการที่จะมาหลับในห้องเรียนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ถูกต้องเนาะ ส่วนของข้อ3ตั้งใจเรียนค่ะหากมีข้อสงสัยก็ควรยกมือซักถามคุณครูนะคะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็อยากจะพูดขึ้นมาเลยเนาะ อย่างข้อ4นะคะควรยกมือขึ้นก่อนไม่ควรพูดแทรกเห็นไหมที่คุณครูพูดไปเมื่อกี้นะคะและไม่รบกวนสมาธิของครูและเพื่อนขณะเรียนเนาะอย่างแบบเคาะโต๊ะ หรือแบบ ทำอะไรเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูน่ารำคาญเนาะมันจะทำให้เพื่อนเนี่ยเสียสมาธิได้นะคะ ไม่รับประทานอาหารในห้องเรียนค่ะคุณครูเคยบอกแล้วเนาะนักเรียนก็ทำได้นะคะนักเรียนห้องนี้น่ารักมากๆไม่ทำงานวิชาอื่นขณะที่เรียนอีกวิชาหนึ่งเห็นไหมเวลาทำครูสอนอีกวิชาหนึ่งควรเก็บงานไว้ก่อนเนาะหาเวลาว่างมาทำ ไม่ขีดเขียนโต๊ะเก้าอี้เนาะรักษาอุปกรณ์นะคะในห้องนะคะ มีน้ำใจเนาะก่อนออกนอกห้องเรียนก็ขออนุญาตก่อนเชื่อฟังคำสั่งสอนของครูทำงานส่งตามกำหนดเวลาช่วยกันรักษาความสะอาดของห้องเรียนนะคะ มารยาทในการใช้ห้องน้ำและห้องส้วม พวกเราจะรู้ดีใช่ไหมพวกเราเป็นคน ทำความสะอาดห้องน้ำของโรงเรียนเองนะคะ1เลยทิ้งกระดาษชำระหรือกระดาษทิชชู่เนาะในถังขยะที่เขาเตรียมไว้ให้ไม่ใช่ว่าทิ้งไปเรื่อยนะคะ2ขับถ่ายเสร็จแล้วก็ควรราดน้ำทุกครั้งเนาะ ไม่ขึ้นเหยียบบนโถหน้าชักโครกนะคะ ห้องน้ำเรามีชักโครกหรือเปล่าหรือเป็นแบบคอห่าน ไม่ขีดเขียนฝาผนังเนาะทำความสะอาดห้องน้ำเป็นประจำ ไม่ขีดเขียนฝาผนังเนาะไม่ขีดเขียนประตูห้องน้ำนะคะ ทำความสะอาดห้องน้ำเป็นประจำแล้วก็ถ้าจะเข้าห้องน้ำสาธารณะก็ควรเข้าแถวนะคะถ้าเกิดคนเยอะๆนะคะ ต่อไปมารยาทในการรับประทานอาหารเนาะ เราจะท่องกันทุกครั้งก่อนจะรับประทานอาหารตอนอยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมคะ ถ้าเราอยู่ร่วมกันหลายๆคนเนี่ยใช้ช้อนกลางตักอาหารเนาะแต่เดี๋ยวนี้เป็นไงคะช้อนใครช้อนมันเลยไม่ต้องใช้ร่วมกันนะคะโควิดกำลังระบาด เนาะไม่เคี้ยวอาหารเสียงดังค่ะไม่พูดคุยขณะที่อาหารอยู่เต็มปากนะคะตักอาหารพอดีที่เราจะรับประทานเนาะหรือพอดีคำนะคะไม่ตักคำใหญ่เกินไปเนาะคำใหญ่เกินไปก็ตักเข้าไปก็หกเลอะเทอะอีกนะคะไม่ให้ช้อนส้อมกระทบกันเกิดเสียงดังเนาะใช้ช้อนกลางตักอาหารใช้ผ้าเช็ดหน้าหรือมือปิดปากทุกครั้งเมื่อไอหรือจามนะคะดื่มน้ำช้าๆไม่มีเสียงนะคะ และหัวข้อสุดท้ายนะคะ เป็นเรื่องของการใช้พลังงานและทรัพยากรให้คุ้มค่าและประหยัดเนาะ อันดับแรกเลยคือเรื่องของการใช้น้ำค่ะลูก ไม่ว่านักเรียนจะอยู่ที่บ้าน หรืออยู่ที่โรงเรียน หรืออยู่ที่ไหนก็ตามเนาะ เราก็ควรจะช่วยกันเนาะรักษาทรัพยากรน้ำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว ใช้เปลืองก็ น้ำหมดโลกเลยเนาะ การปฏิบัติในการประหยัดน้ำนะคะ ก็คือ 1 ขณะล้างหน้าหรือแปรงฟันเนาะ เราไม่ควรเปิดให้น้ำมันไหลทิ้ง โดยที่เรายังไม่ได้ใช้ประโยชน์เนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราแปรงฟันอยู่เนี่ย เรา ควรปิดน้ำ เวลาอาบน้ำก็เหมือนกันค่ะ เอาน้ำราดตัวเสร็จ ปิดน้ำก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยฟอกสบู่ แปรงฟันอะไรให้เสร็จแล้ว ค่อยเปิดน้ำล้างอีกทีหนึ่งเนาะ ในส่วนที่2นะคะ ของการซักผ้าด้วยซักผ้านะคะ ซักผ้าก็เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเปิดน้ำทิ้ง แล้วก็เอาน้ำเททิ้งเททิ้งแบบนี้ ก็ควรซักเป็นถังๆ ซักเป็นถังๆไปเนาะ เปลี่ยนน้ำเป็นถังๆไป นะคะในส่วนที่3น้ำที่เหลือจากการซักผ้าถูบ้านเนาะ เราก็เอานำมารดน้ำต้นไม้ต่อได้ เห็นไหมคะ ใช้ประโยชน์ให้ไม่มากที่สุดเนาะ ขนาดล้างผักก็เหมือนกันเนาะ ล้างผักก็ไม่ควรเปิดน้ำทิ้งเนาะ ล้างล้างล้างเสร็จก็เอาผักออกไปให้มัน สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็เอามาล้างอีกอย่างนี้เป็นต้นเนาะ และสุดท้ายค่ะ หากเกิดการรั่วไหลของน้ำตามท่อหรือก๊อกน้ำเนาะ ควรรีบบอกผู้ใหญ่นะคะ ให้รีบซ่อมแซมเนาะ ในส่วนของการใช้ไฟนะคะ เราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะ ในการใช้ไฟเนี่ย 1ปิดสวิตช์ทุกครั้งนะคะ เมื่อไม่ใช้งานนะคะ สังเกตคุณครูจะบอกนักเรียนทุกครั้งเลย เวลาเราจะออกไปทานอาหารนะคะ ปิดไฟ ปิดพัดลมให้เรียบร้อยนะคะ 2ค่ะ ไม่ควรเปิดตู้เย็นบ่อยๆเนาะ และไม่เอาของร้อนไปแช่ในตู้เย็นนะลูกนะ มันจะทำให้ตู้เย็นทำงานหนักเนาะ พอทำงานหนักแล้วมันก็จะกินไฟเยอะมากๆเลยนะคะ เลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 สังเกตเลยนะคะ ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งเมื่อไม่ใช้งานเนาะ แต่ว่าตู้เย็นถ้าเราถอดมันก็ ตู้เย็นนี่เว้นไว้ได้นะคะ ไม่ต้องถอดปลั๊กเนาะ เดี๋ยวมันไม่ทำงาน และข้อ 5 ค่ะ รู้จักซ่อมบำรุงเนาะ หมั่นทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ดูสะอาดอยู่เสมอนะคะ จะได้ใช้งานได้ยาวๆนะคะ ในส่วนที่3ค่ะ เรื่องของการใช้กระดาษนะคะ มันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันนักเรียนมากๆเลยเนาะ นักเรียนเรียนหนังสือทุกวันนี้ก็เขียนบนกระดาษ นะคะ หนังสือที่ใช้อ่านก็ทำจากกระดาษนะคะ ดังนั้น นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าบางครั้งคุณครูก็บอกว่านักเรียนมีสมุดเก่าๆไหมอย่าเพิ่งเอาทิ้งนะคะ หน้าที่เหลืออยู่เนี่ยเราเอามาทำเป็นสมุดเล่มต่อไปได้ จะได้ไม่เสียดายมันจะได้ไม่เปลืองใช้ต่อได้เนาะ กระดาษที่ใช้ไปเพียงหนึ่งหน้าเนี่ยสามารถนำกลับมาใช้ได้อีกนะคะ อย่างเช่นเราจะเอามาเป็นสมุดทดเลขก็ได้เนาะหรือว่าจะเอามาเป็นสมุดบันทึกประจำวันของเราก็ได้ วันนี้เราทำอะไรบ้าง หรือว่าจะเป็นรายรับรายจ่ายหรืออะไรที่ไม่ได้เป็นทางการมากๆนะคะ สองกระดาษหนังสือพิมพ์เก่าๆค่ะที่ไม่ใช้แล้วนะคะ เราจะนิยมเอามาเช็ดกระจกลูกมันจะทำให้กระจกเราใสปิ้งเลยนะหน้าต่างเนาะนะคะ เอามาประดิษฐ์เป็นวัสดุเหลือใช้ก็ได้นะคะ อย่างเช่นของเล่นของใช้เนาะของตกแต่งนะคะ หรือจะเอาสานเป็นตะกร้ากระจาดได้นะคะ มีวิธีทำอยู่ใน YouTube เยอะแยะเลยเนาะและสุดท้ายค่ะเศษกระดาษที่ไม่ใช้แล้วค่ะ อย่าเพิ่งทิ้งนะลูกรวมกันไว้ค่ะ เป็นกองกองรวมไว้เป็นปึกๆเนาะไปขายของเก่าลูก ขายของเก่าได้กิโลละบาท2บาท นะคะ เอาไปซื้อขนมได้เนาะ ในส่วนของการใช้วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะคะ ก็1นะคะศึกษาคู่มือก่อนเนาะ2ใช้งานให้เหมาะสมและถูกวิธีนะคะ3ตรวจสอบสภาพการใช้งานเนาะถ้าซ่อมแซมถ้าชำรุดก็ควรซ่อมแซมนะคะ และสุดท้ายดูแลอุปกรณ์ค่ะ เพื่อยืดอายุการใช้งานเนาะจะได้ไม่ต้องซื้อใหม่ อุปกรณ์ต่างๆ ก็พวกค้อนกรรไกรหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ก็ ใช้งานให้เหมาะสมเนาะดูแลให้มันใช้งานได้นานๆนะคะ ต่อไปจะเป็นแบบทดสอบอีกแล้วนะคะ คุณครูจะมีลิงก์ให้นะคะ ให้นักเรียนตั้งใจทำแบบทดสอบเนาะ มีอยู่ 10 ข้อเหมือนเดิมนะคะ ขอให้ตั้งใจทำขอให้ได้คะแนนเต็มนะคะ สวัสดีค่ะ